พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสา มิ ข้า พระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้า พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกรังกโรมาเส ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค เจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศักดิ์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พ้นไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ sugato เป็น